แขกรับเชิญพิเศษนะคะ เหมือนซีรีส์เรื่อง Gossip Girl ค่ะ
อันนี้สูง สองร้อย เมตรค่ะ ไปคาเฟ่ค่ะชื่อ Flippers การที่มาต่อแถวอย่างมังกร
สวัสดีค่ะคุณผู้
ถึงจะตกใจเป็นไรอ่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็น New Yorker อยู่ที่นี่ค่ะ ที่แรกที่เรามาวันนี้ Lotte New York Palace นะคะ เหมือนในซีรีส์เรื่อง Gossip Girl ค่ะ เป็นที่อยู่ของชัคแบสนั่นเองนะคะ แต่เขามีการจัดต้นคริสต์มาสตรงนี้ อืม ดูบรรยากาศกันนะคะ มารีวิวรูปที่เราถ่ายที่ Lotte New York ให้ดูกันนะคะ
อันนี้คือภาพ portrait ค่ะ
นี่ค่ะภาพ portrait
เอาละลายหลังสุดๆเลยอะค่ะ
สวยมากแม
แล้วก็รูปนี้นะคะ
่
อันนั้นเมื่อกี้นางแบบชื่อคุณหลิงนะคะ แต่ว่าไม่โสดแล้วค่ะจีบไม่ได้
ใช่
คนนี้ค่ะ คนนี้คือขอพรจากพระเจ้า
ขอพรจากนี่ขอพรจากพระเจ้ายังโสดนะคะ
อันนี้โสดแต่ว่ากิ๊กหลายคนหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ถ้าสมมติคุณดีจริงเขี่ยทิ้งได้ค่ะ poppiiyabhat ค่ะไอจี
บ๊อบเปียพันธ์นะคะ แอดได้ค่ะ
อันนี้สูงสองร้อยเมตรค่ะ
ใช่ค่ะ กล้องเขาดีจริง
สองร้อยซีเอ็ม
ๆ นะคะ
คนนี้ค่ะ คนนี้อีกคนค่ะ
นี
ดาราดาวเด่น่ค่ะ
น่ารักกุ๊กกิ๊กค่ะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เรากำลังจะไปคาเฟ่ค่ะ ชื่อ Flippers ด้วยนะคะไม่งั้นจะผิดค่ะ
กล้องเปียกแล้วค่ะ
เราจะ take ตัว E ค่ะ ไปลงที่ Canal Street ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปแค่สามนาทีเท่านั้นค่ะ เราก็จะถึงร้าน Flippers
มันจะเป็นร้านแพนเค้กดึงๆนะคะ ที่อยู่ที่
ใช่
New York
ถ้าไม่ถึงเราจะไม่มารีวิวใหม่นะ
เจอกันที่ร้านนะคะ
One minute, thirty-seven seconds later.
ฮัลโหล
ทุกคนคงเอือม
ฮัลโหลค่ะคุณผู้
ตอนนี้เราอยู่ที่โดมินิก
โดมินิกแอนเซลเบเกอรี่นะคะ
เป็นสถานีที่สองค่ะที่เรามาเยี่ยมเยียน วันนี้อาจจะเป็น cafe day ของพวกเรานะคะ
ถูกต้องนำทางโดย
ตี ตี
ขึ้นไอจีค่ะขึ้นไอจี
ติง
ไอจีค่ะ อันนี้คือแถวแถวทั้งหมด ป้ายเหลืองๆตรงนี้ก็คือร้านนะคะ
มีแถวตรงนี้มีแถวด้านในอีกค่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ ก็คือมันอร่อยนะคะ มันเป็นเป็นอะไร
เคยกินยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้
แต่คือการที่มาต่อแถวเนี่ยแสดงว่ามันอร่อยแล้วค่ะ
มันเป็น ถูกค่ะ ที่ไหนมีแถวที่นั่นอร่อยค่ะ สิ่งที่เราจะมากินนะคะ ก็คือ hot chocolate นะคะ ที่มีมัชเมลโล่เป็นดอกไม้
แล้วก็หุบบ้านหุบบ้านหุบบ้านเนี่ย
จริงๆถ้าเราไปทำมัชเมลโล่ก้อนแล้วก็ตัดอะค่ะเราก็ <laughs> มันก็ได้เหมือนกัน
เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราสั่งมาจะเป็นอะไรนะคะ
ไปค่ะ ปิดค่ะ
เรารอคิวกันนานมากนะคะ เราก็ได้สิ่งที่เราสั่งแล้วมี สาม อย่าง มีเป็น blossoming hot chocolate นะคะก็เป็น frozen s'more แล้วก็
หวานมาก
cookie milk shot ค่ะ บริเวณร้านนะคะ สวยงามมาก
เหมือนแบบ backdrop แต่งงานอะ
ถูก เข้ามาเหมือนงานแต่ง คุณฟ้า เค เค เอ็น นะคะกำลังชิม
อร่อย
หวาน
หวาน
หวานเพราะว่ามันเป็นเอ็มมัชเอ็นเนี่ยข้างบนแมชเมลโล่เอาละค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
เราจะมาให้คะแนนระหว่างร้าน Flipper ที่เรากินเมื่อกี้ที่เป็นแพนเค้กนะคะ กับร้านนี้ที่เป็นเบเกอรี่ค่ะ ให้คะแนนไหนมากกว่ากันคะ
แตกต่างกันค่ะ
ระหว่างยังไงบ้างคะ
อันนู้นมันนุ่มละลายในปาก อันนี้ก็รสชาติดีชอบอันนี้ค่ะ
อร่อยอีกแบบ
เป็นคล้ายๆครัวซอง
ทางนี้นะคะ
ถ้าถามจริงก็คนละแบบแหละค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยมันหวานไปหน่อยหวานไปซะทุกอย่างยกเว้น hot chocolate ที่อร่อย ก็เลยให้คะแนนแพนเค้กมากกว่าค่ะ
คุณล่ะคะ
อย่าเพิ่งยุ่งค่ะกินอยู่
ใครที่มา New York นะคะ ก็อย่าลืมมาแวะสองร้านนี้นะคะ
แล้วคุณป๊อปล่ะคะ
ก็รู้สึกว่าชอบทั้งสองร้านเลยค่ะ
เลือกไม่ถูกเลย
ยกไม่ถูก
คืออันนู้นมันอร่อยแบบมันนัวๆแบบแพนเค้กแบบซูเฟล่อะอันเนี้ยมันก็จะเน้นหวานเน้นความแบบ s'more มัชเมลโล
อันนี้เหมือน่จะเป็นขนมหวานของเอเชียป่ะ
อ่าอ่าใช่
แต่อันนี้ก็จะเป็นทางยุโรป
ใช่ใช่แบบมีสาระก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระก็คือมันหวานกับมันนัว <laughs> Bye ฮัลโหลค่ะคุณผู้เราอยู่ที่ Washington Square Park นะคะ ข้างหลังนี่คือ Washington Square Park ค่ะ <laughs> ดีนะคะ สวยมากคือจริงๆเรา move มาปารีสแล้วนะคะ
คือเราแบบรวยอะค่ะ ก็เลยจ่ายจ่ายค่าเครื่องบินไปเลยแล้วกันตกบินแป๊บเดียวหกชั่วโมง
<laughs> นั่นแหละ อันนี้คือ Washington Park นะคะ ตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันตอนกลางวันก็น่าจะสวย
ความสำคัญของวอชิงตันบาร์คืออะไรคะ
ความสำคัญก็คือ Washington Park มันเป็นประตูใช่ไหมคะ มันก็เหมือนประตูชัยสมรภูมิที่ประเทศไทยอะค่ะ <laughs> ต่อไปเราจะไปกันที่ Bryant Park ไปดูไฟแถวเมดิสัน แล้วก็ Rockefeller นะคะ ติดตามดูกันนะคะ นะคะ นะคะ bye
Ten seconds later.
ต้นคริสต์มาสค่ะด้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะมีแสดงไฟนะคะ เราจะเอาวิดีโอบางช่วงบางตอนมาให้ดูกันนะคะ สวยมากๆ มันก็จะมีเพลงดิสนีย์เหมือนเราอยู่ดิสนีย์แลนด์เลยใช่ไหม
มันอยู่นิสนีย์แลนด์
ร้อน
From all of us here at Saks Fifth Avenue, we wish you and yours a joyous holiday season.
คุณผู้ happy มากตอนนี้ เพราะว่าเราได้เข้ามาข้างใน Times Square แล้วนะคะ ใช้เวลาร่วมชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงพอดีอ่ะ
กว่าจะได้เข้ามา ฮัลโหลค่ะทุกคน
อีกนิดนึงจะขยับไม่ได้แล้วค่ะแม่
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบห้านะคะ
ใกล้แล้วค่ะมันเหลืออีกแค่แบบชั่วโมงกับสี่สิบนาทีใช่ไหม
ถูกต้อง
อยู่ที่นี่ตั้งแต่ประมาณห้าโมงครึ่งอะค่ะ ดูความมานะของเราสิคะ เราต้องได้รางวัลอะไรสักอย่างตอบแทนคุณผู้ชมว่าเราควรได้อะไรช่วยคอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยค่ะ
ถูก เดี๋ยวเราจะถ่ายพลุมาให้ดูนะทุกคน
สวยงามค่ะ
เราเข้ามาได้ถือว่าลึกอะผ่านด่านเยอะมาก มีด่านตรวจนู่นนี่นั่นแล้วก็กักเป็นคอกๆเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ มาประมาณสองถนนแล้วอะ บาย